อย่างนี้มีคน support บ้างหรือยังครับถามแค่นี้อุ้ย
ผมไม่กรุกนะ
พี่เปาสวัสดีครับพี่ ยังเลยครับพี่เปา
อันนี้ไม่
ยังเลยครับพี่ชายถอดสูตรหรือว่าถอดชุด
หรือว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้
CEO วางไว้ที่วางให้บนเอาผาดพี่ไว้บนรถพี่แล้วพี่จะมาร่วมสนุกกับผมก็ได้ครับ ผมบอกให้ว่าพี่คิงก็มา
ทักเฉย
มิชิเทยู
พี่ลองถามอันนี้ก่อนไหม
มาติดต่ออะไรหรือเปล่าคะ
ลองถาม
โอ้โห
มาถามกิจกรรมร้านใหม่ครับ
อันนี้เหมือนอันนี้ใช่สภาอะไรรักหรือเปล่าครับเห็นมา
อะไรนะคะ
ออกมารับให้ตลอดเลยครับน้องโมจิว่าไงครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อหนูรับทุกคนเลยหนูเป็นฝึกงานไงหนูต้องขยันรับเคสใช่ครับ
อ๋อฝึกงาน ขยันรับเคสแล้วรับใครได้แล้วรักใครเป็นพิเศษไหมครับ
รับทุกคนครับรับเคสทุกคนรับเรื่องทุกคน
ไม่แล้วรัก ใครรักใครเป็นพิเศษไหมครับ
รักใครเป็นพิเศษเหรอ
ใช่ครับ
ก็น้องชายพี่ไง
เฮ้ยน้องชายพี่ชื่ออะไรครับน้องแทนหรือน้องไมกี้
อืมหวานเจี๊ยบ
ว่านเจี๊ยบชื่ออะไรครับสุบ
มันคนเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โห
อุ้ยโห เรียบร้อย โห
อันนี้พี่มาติดต่อเรื่อง
เรียกได้ท่านหนึ่งคงอ่ะ
งัดร้านใหม่ใช่ไหม
แบบพี่บอกพี่มาติดต่อเรื่องคลิปเสียงที่หลุด
ใช่ครับผม
อืม
ไปอะครับ
ฮะ คลิปอะไรคะคลิปเสียงอะไร
หนูได้ไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าครับพี่มาติดต่อเรื่องคลิปเสียงที่หลุดไปอะครับ
ไม่มีนะคะ
ไออะไรที่แบบว่า
เสียง
พี่ไมกี้ค่ะ
ฮะ
<laughs> ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คไอ้แบ็คมานี่ไอ้แบ็คมานี่ไอ้แบ็คมานี่แบ็คมานี่ก่อนแบ็คนี่แบ็คแบ็ค
บายพี่
ฮะ
บาย ดีไหม
คนละคนเหรอ อ้าว
เหมือนพี่จะไม่ธรรมดาพี่โคตรอ่ะผมว่านะงานนี้งานใหญ่จริงนะ
ใช่เหรอ งานพังเลยเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะ
อ้าว เสียงเด็กอ๋อเสียงเด็กเอ็นเหรอ อ๋อสวยเย้
ชิบหายแล้วชิบหายเลี้ยวชิบหายเลี้ยวเลือชิบหายแล้ว
สวยเลยเฮ้ย
งานนี่สีแก่แง
น้องเขาไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยวพี่ไปแก้ตัวให้ก่อนไอ้ไม้ก่อน
หรือต้องแก้ตัวดีๆนะหรือทำดีนะ
ฮัลโหลน้องโมจิ
ครับผมครับผม
เอ้ยเป็นไรหรือเปล่าทำไมเสียงดูแข็งแข็ง
ไม่เมื่อกี้พี่พูดอะไรไหมพี่ไมกี้คะคืออะไรคะพี่เป็นน้องหนูนะ
อ๋อพี่ <laughs> พี่รู้วันนั้นพี่ก็รู้ พี่ก็แบบแซวเล่นไงว่าหนูมีอ้อนน้องชายพี่บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะไม่เคยพูดแบบนั้นเลยพี่ไปเอาเสียงนี้มาจากไหนคะเนี่ย
ไม่พี่แซวเล่นแกล้งเล่นแกล้งเล่นไม่มีอะไรหรอก
ใช่เหรอ
ใช่ครับน้อง
พี่ไม่ได้ไปได้ยินที่ไหนใช่ไหมคะที่เขาแบบแอบไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีอะ ไม่มีครับไม่มีแม่น้องพี่ก็ไม่เคยไปเที่ยวนะไม่เคยไปเที่ยวครับไม่
ไม่เคยไปเที่ยวครับไม่เคยไปเที่ยว
ไม่
เคย
คือเขาเล่าให้ฟังแล้วก่อนที่มาจะมาเจอกันนะเขาเคยไปเที่ยวที่ไหนมาอยู่
อ๋อ อ๋อ
เขาเล่าให้ฟังแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาบ้างนะ
แล้ว อ๋อแล้วน้องไมกี้เล่าว่าไงบ้างหรอ
เล่าว่าไป กินเบียร์คลายเครียดครับ
อ๋อกินเบียร์คลายเครียด
ใช่
แต่มันเรื่องก็ก่อนที่แต่สุดท้ายแล้วอดีตอดีตมันมีไว้แค่ให้ย้อนกลับไปมองแต่ไม่ได้ให้ย้อนกลับไปเดินถูกไหมน้องถูกไหมล่ะมันก็เป็นแค่อดีตเท่านั้นแหละ
ก็มัน ใช่ ใช่ค่ะคือมันก่อนที่จะเจอหนูไง
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับใช่ใช่
หนูก็ไม่ได้อะไร
ใช่ใช่ใช่ไม่อะไรจริงๆเนาะ
ค่ะแต่ถ้ามีอีกพี่มาบอกได้นะ
ไม่ ได้ถ้าพี่มาบอกพี่ได้เงินไหมเอางี้ดีกว่าพี่พร้อมขายน้องจัดเลยเอาเนี้ย
<laughs> บอกพี่
เอางี้หนูจ้างพี่เป็นสายลับเอาไหม
พี่กะเอารวยเลยเหรอ <laughs>
ทุกเรื่องในแก๊งผ่านพี่หมดพี่รู้ทุกเรื่องถามแบ็คน้องชายพี่ถูกไหม
ไม่ได้ไม่
จริงครับจริงครับ
ไม่มีเรื่องไหนที่พี่ไม่รู้
จริงเหรอ
ถูก
คือถ้าแบบอยากรู้อะไรคือติดต่อได้เลยใช่ไหมพี่
อ่ะหนูจะเอาเรื่องไหนอ่ะพี่รู้เรื่องไมกี้ตั้งแต่ไมกี้เกิดอ่ะ ออกจากท้องพ่อท้องแม่อะพี่รู้เรื่องขนาดนั้นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเรื่องอดีตดีกว่าเรื่องอดีตให้มันผ่านไปอยากรู้แบบ
โอ้โห
ตั้งแต่แบบมาเจอหนูอะไรเงี้ยเผื่อมันมีอะไรที่แบบตุกติกไง
อ๋อมันตุกติกใช่ไหม
ตอน แค่ช่วงแค่ใช่พี่แค่ช่วงนี้ช่วงนี้เรื่องอดีตก็ไม่เป็นไร
อืม แต่พี่ว่ามันก็ ดูตั้งใจรักหนูจริงๆนะ พี่เห็น
หึ
พี่เห็นน้องพี่มีความสุขพี่ก็ดีใจพี่ก็คิดว่าหนูคงไม่ใจร้ายกับน้องพี่หรอกเนาะ
ไม่ หนูก็ตั้งใจ คุยกับเขาจริงๆนะ
แล้วรอบนี้ happy ไหม ก็ต้องหวังต้องถามกับคนคนนี้ happy ไหม กับน้องพี่อะ
happy ค่ะ
happy มากไหม
เขาแค่แบบหลับหลับนานเฉยๆ
มึนอะ <coughs> อย่างเดียวเหรอ
หลับแบบเยอะนอนเยอะมีขี้ลืมบ้างมีแบบมึนๆบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรรับได้
แต่นั่นก็เป็นข้อเสียของน้องพี่เลยนะเพราะว่า มันก็เป็นข้อเสียที่หลายๆคนก็พูดมาแบบนั้นตลอด
แต่ก็ไม่เป็นไรก็รับได้รับได้แต่หนูเข้าใจนะเขาไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมแต่หนูเข้าใจหนู
หนูรับได้ไหมล่ะ
รู้ว่าแบบเขา
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่าแก๊งพี่อ่ะพี่ให้แก๊งมาก่อนทุกๆอย่างเลยนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
บางทีมันก็อาจจะมีแบบเวลาที่แบบว่าสมมุติเป็นวันสำคัญที่ พี่นัดน้องไว้แล้วแต่ว่ามันเป็นวันสำคัญสำหรับหนูกับกี้เหมือนกันเข้าใจไหม อ่ะ
เข้าใจ
พี่อาจจะแบบบางทีพี่อาจจะแบบว่าอาจจะขอโทษแทนน้องที่แบบน้องพี่อาจจะแบบต้องเลือกแก๊งก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปชดเชยวันหลังให้หนูอะไรอย่างเงี้ยในบางทีเพราะว่าตรงนี้มัน40คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวนึกออกใช่ไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจ
อ่า อันนี้ก็ในส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องหลับเยอะนะก็มันเป็นสันดานไว้แล้วมันเซาขี้เซาขี้ไอ้พวกมันขี้ไปเรื่อยไอ้ไหมอ่ะ ขี้เซาขี้ตื้อขี้
อ๋อ ขี้อะไรพี่
ลืม
ลืมขี้ลืมขี้ลืมขี้ลืมใช่ขี้ลืม
อ๋อ
ขี้มีขี้อะไรบ้างวะไอ้ไหมไอ้แบ็ค
มีเยอะมีเยอะมีเยอะแต่อย่าอย่างนี้เลยปล่อยเลยปล่อยผ่าน
มีเยอะมีเยอะแต่อย่าพูดดีกว่าไม่ค่อยดีใช่ใช่ใช่
โอเคแต่หนูเข้าใจเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาต้องซ้อมต้องแบบรันแก๊งด้วยหนูเข้าใจ
แต่ อืมใช่ใช่ แล้วหนูชอบไหมถ้าแบบว่าถ้าแบบมีแฟนแบบได้บัลลังก์ดอร์ของ
อืม
FiveM อะที่ได้เก็บทุกแชมป์
บัลลังก์บัลลังก์ดอก <laughs> คืออะไรอะพี่
อ้าว เอาหนูเปิด Google มาหนูพิมพ์บัลลังก์ดอร์
บัลลังก์ดอ
มันคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลใครที่ได้รางวัลนี้ถือเป็นเกียรติยศในวงการฟุตบอลมันก็เหมือน กับ FiveM คือ
The best
the best ของบัลลังก์
โอ
ของถ้วย
้
ถูกต้อง
ไม่หนูก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่ทุกวัน
อืม
ใช่
ก็ดีแล้วน้อง เห็นน้อง happy กับน้องพี่ก็ดีแล้วพี่ก็กลัวพี่ก็สงสารถึงมันจะยังเด็กไปอยู่บ้างหรือว่ามันจะมึนๆอื่นๆอะไรอย่างงี้บ้างก็
อืม
หรือว่าถ้าโดนเพื่อนหรือโดนพ่อโดนคนในแก๊งพี่แกล้งบ่อยก็อย่าพึ่งอันนี้เนาะเชื่อใจกันเยอะโอเคไหมเพราะคนในแก๊งพี่มันขี้แกล้งกันเยอะ
ครับ ใช่
โดยเฉพาะไอแบ็กอะไอแบ็กอะแกล้งบ่อยเลย
เข้าใจเข้าใจ
พี่ไม่เคยแกล้งพี่ไม่เคยแกล้งพี่ไม่เคยอะไรเลยนะพี่ไม่เคยอะไรเลยนะพูดดีเลยนะ
โอเคอ้วเองอ้วเองอ้วเอง
ไม่เคยทำบ้านแตกด้วยไม่เคยไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยแต่ในโรงพยาบาลก็ได้อยู่นะตอนตั้งแต่ที่โรงพยาบาลอะ
ไม่เคยไม่เคย อ๋อ ไม่รู้พี่มีคนบอกว่าเวลาพี่ไปคุยกับใครแล้วหลังจากนั้นคือพังทุกคู่เลยพี่เขาบอกเนี่ย
อ้าวคู่หนูไม่เห็นพังเลย
แกรักกันดีไงมันเป็นบทพิสูจน์ถูกไหมล่ะน้อง
อ๋อ
ถ้าคู่ไหนที่ผ่านไปได้เวลาพี่ไปป่วนไปแกล้งผ่านไปได้ก็แสดงว่าเชื่อใจกันแล้วกันไงแค่นั้นเอง
อืมยังอ่อนเนาะหนูยังได้อยู่
ไม่ยังได้อยู่ไงตอนเนี้ยเดี๋ยวผ่านไปเรื่อยๆก่อน
หืม คืออะไรครับ
เปล่า เดี๋ยวมันมีมาเรื่อยๆแหละมันมีมาเรื่อยๆแหละเป็นละลอกละลอกเป็นคลื่นเป็นคลื่นอ่ะ
ของแบบนี้มันต้อง มันก็ต้องดูกันไปยาว
อืม <coughs>
ๆแต่หนูไม่ได้ไปนะ meeting อ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าไหมโอเคเอาที่ทั้งสองคนสบายใจอ่ะพี่ไม่ได้อะไรพี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
ใช่ โอเคครับ
ทำไมมันโอเคไหมล่ะมาถือว่าถือแต่ว่าก็ดีที่จริงถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าพี่อะไม่ได้ห้ามให้หนูมานี่แหละมายืนตรงนี้อ่ะคนนี้มันคนเยอะ
หืม
ฮัลโหลโทรมาหาพ่อมึงเหรอ ฮัลโหลกูไม่ใช่พ่อมึงโทรมาทำเหี้ยอะไร
ครับ
อ้าวว่าไงน้อง
นี่
จุ๊บ
ฮะ
ชื่นใจเลยอะครับ
จุ๊บ
ชื่นใจเลยอะครับ
เออ เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจเสมอนะน้องเออ
โอเคหรือผู้ไป
เออ อ่าโอเค อีเหี้ยลิ้นไอ้สัตว์ น้องฟังอยู่ทำไงเนี่ยอีเหี้ย อ่ะ
ครับ
พี่จะบอกอย่างนี้ว่าจูส่งทำ meeting พี่อะพี่อยากให้น้องๆในแก๊งทุกคนอะไปเที่ยวให้มีความสุขถูกไหมมันก็คือแบบ
ใช่
มันเหนื่อยกันมาเยอะแล้วแบบตั้งแต่ All Star ทำตั้งแต่ทำอะไรรักมาพี่ไม่เคยจัด meeting ใหญ่เลยนึกออกไหม มันก็ เป็นก้าวแรกของพวกพี่อะที่ทำกันมาจนตอนนี้มัน ถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันก็ในระดับหนึ่งแล้วกันในระดับหนึ่ง ที่ทำกันเองในระดับหนึ่งก็คิดว่าควรจะตอบแทนอะไรพวกน้องๆแบบให้น้องมันแบบได้กินดีๆอยู่ดีๆกันแบบว่า
พักผ่อนจิตใจ
เออพักผ่อนจิตใจอะไรอย่างงี้ที่จริงอะพี่อะอยากให้แค่คนในแก๊งไปได้ซ้ำไปแต่ว่าเข้าใจว่าบางที safe zone ของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันเข้าใจความหมายพี่ไหม บางคนก็อยากจะแบบพาแฟนไปด้วยบางคนก็
เข้าใจค่ะ
อยากจะพาคนคุยหรือคนอันนี้ไปด้วยพี่เลยไม่อยากให้ ไม่แบบว่า ไม่อยากไปกีดกันใครเข้าใจความหมายไหม แต่ถ้าถามความจริงอ่ะพี่ก็อยากเอาถ้าเอาคำจริงๆอะนะพี่อยากให้แค่แบบเป็นกันเองนึกออกไหมแบบว่าเป็นกันเองเขาเรียกอะไรวะแบบว่าพี่จะกลัวว่าคนนอกมาแล้วจะไม่สนุกกับพวกพี่มากกว่าพี่ไม่ได้กลัวว่าน้องจะไม่สนใจแฟนหรืออะไรอย่างงี้เข้าใจความหมายพี่ไหม
เข้าใจ อืม
พี่กลัวว่าคนนอกจะอึดอัดมากกว่าแต่ว่าพี่ก็ห้ามใครไม่ได้ไงซึ่งถ้าใครอยากพามาพี่ก็ไม่ได้ว่าที่พี่พูดใน
เข้าใจค่ะเข้าใจ
part ของไมกี้นะแต่ว่าถ้าหนูไม่ได้มาแล้วพี่ก็พูดว่า ก็ไม่อยากให้แบบว่าไม่อยากให้ทะเลาะกันบางทีน้องอาจจะไม่ได้ตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น4 วัน 3 คืนที่สนุกกันนิดหน่อยก็รอดูใน stream แล้วกันอะไรอย่างงี้พวกพี่น่าจะ stream กันเหมือนกันนั่นแหละ
อืม ได้ค่ะได้
เออ
หนูเข้าใจแต่ว่าไม่มี PR ใช่ไหมพี่
เอางี้พี่คน support บ้าง เอางี้มีคน support บ้างหรือยังครับถามแค่นี้อุ้ย
ผมไม่กลุกนะ
พี่เป้าสวัสดีครับพี่ ยังเลยครับพี่เป้า
อันนี้ไม่หรือว่ายังไม่รู้
ยังเลยครับพี่ชาย
ต้องรอดูหน้างานเหรอ
meeting นะครับพี่
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกงานเด็กๆงานเด็กๆเด็กๆเยอะ
ไม่ มีหรอกไม่มีงานเด็กๆงานเด็กไม่ต้องบอกว่างี้ว่ารุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่หมายถึงว่า พวกแบบหัวเฮเทได้นะแบบอย่างพี่อย่างโบ๊ทอย่างฟิลพวกนี้ก็พาแฟนไปกันหมดว่าไปเอา PR ไปก็ซวยดิน้อง
อืม อ๋อ โอเค
ไม่มีไม่น่ามีหรอก
อ่ะแค่นี้หนูก็สบายใจแล้วพี่
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มี
แค่นี้ก็สบายใจแล้ว
ไม่มีหรอกแต่น้อยมีจริงมันก็นอกกายน้องพวกนั้น <laughs> เชื่อไหมเอ้ยไม่ใช่น้องไม่ใช่ไม่ใช่ของนี้มันพี่ก็ไม่รู้มันก็แล้วแต่คนนอกๆเนาะเออ
เออโอ้คือ อืม โอเคหนูจะเชื่อใจไหมละกันนะเชื่อใจว่า
<laughs> เออดีแล้วเนาะน้องแทนน้องชื่อแทนน้องแทน
เออเชื่อใจน้องแทน
ถูก อยากมีสปอนเนี่ยไอ้แบ็คเพื่อนไอ้แบ็คน้องชายอยากมีสปอนเซอร์แบบ
ว่าไง
meeting เนาะเผื่อแบบมีแบบเสียแบบเสียเปา iHAVECPU อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีได้ยินเสียงนี้ดังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับผู้ใหญ่ใจดีครับผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผม
โอ้โหโอนให้แทนแล้วครับ โอนให้แทนค่าอะไรครับพี่ยามโอนให้ค่าอะไรให้มันพี่ เออ นั่นแหละที่จะบอกว่าถ้าน้องมันที่พี่จะพูดที่พี่พูดทั้งเกินทั้งหมดมาคือพี่จะสื่อว่าถ้าน้องมันแบบว่าแบบอาจจะไม่ได้ตอบหนูหรือว่าตอบช้าก็อย่าแบบเอาเรื่องนี้มาทะเลาะกันเพราะว่านานๆที meeting กันทีพี่ก็อยากให้มันสนุกสุดๆบางทีแบบพี่อาจจะมอมมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออจนมันแบบขาดสติจนมันแบบว่ามันก็ไม่มีเรื่องผู้หญิงหรอกแต่มันอาจจะแบบไม่ได้สนใจหนูอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าทะเลาะกันแค่นั้นเอง
อืม
เผื่อมีกิจกรรมเล่นกันอะไรอย่างนี
อ๋อ
เลข้
ได้ครับเดี๋ยวหนูไป
ฮะ
ไม่ต้องห่วง
ติดตามดูนะ
มันจะแกไม่ได้บอกเลข
หนู หนูเข้าใจอยู่แล้วนานๆทีไปเที่ยวก็ต้องเที่ยวให้เต็มที่ให้สนุกอ่ะ
ได้ครับผม เอ้ยเอาไปเดี๋ยวเอ้ย พี่เปา เลข แป๊บนึง เอาเป็นบัญชีผมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่เปาบอกแจ้งยอดมาเนาะเดี๋ยวผม มันจะได้ไม่ต้องพิมพ์เยอะเอาเป็นบัญชีเดี๋ยวผมค่อยโอนไปนี้แล้วกัน นี่ครับบัญชีนี้ครับพี่เปากสิกรครับพี่ชายครับ กสิกรครับพี่กสิกรครับไม่อมไม่อมไม่อมแหมหน้าทีมก็ร้อยกว่าคน ยอดทุกยอดกูจดตลอดครับ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นเดี๋ยวหากูอมอีกไอ้เหี้ยเขาบอกเขาสแกนไม่ได้กูจำเลขบัญชีอีกอันไม่ได้โอ้แม่งไม่มีใครเชื่อใจกูเลยอ่ะ ไอ้กูถือเงินแก๊งนะน้องไม่เชื่อใจกูเลยเหรอ โอ้ยเหี้ยเกินไปเปล่า โอ้ไม่มีใครเชื่อใจเลยอ่ะเพราะอะไรงงอ่ะ อุ้ย โห พี่เปาขอบคุณครับคนดู พี่เปาโอนให้ทั้งหมด 30,000 บาทขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับพี่เปาขอบคุณครับ support พวกเราในสำหรับ meeting รอบนี้ขอบคุณพี่เปานะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณ iHAVECPU นะคุณดูครับ #iHAVECPU ให้พี่เปาหน่อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เปามากนะครับพี่ชายขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เห็นความพยายามของผมแล้วก็ขอบคุณที่ support พวกเรามาโดยตลอดเลยพี่เปาครับขอบคุณ iHAVECPU ตลอดครับขอบคุณครับผม แบ็คเห็นหรือยัง
ครับครับขอบคุณครับ
พี่เปาขอบคุณพี่เปาเลยพี่เปา support มา30,000น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เปาครับ
ขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้
ชวนพี่เปาย่างโกพี่เปามาได้นะครับพี่พัทยาวันที่8 9 10พี่อยากจะ ถอดสูตรหรือว่าถอดชุด CEO วางไว้ที่วางให้บนเอาผาดพี่ไว้บนรถพี่แล้วพี่จะมาร่วมสนุกกับผมก็ได้ครับ ผมบอกให้ว่าพี่คิงก็มา นั่นแหละคนดู พี่เปาแวะมาได้นะ มากันเยอะมาเยอะครับมากันเยอะ ไม่มี PR ครับถ้าพี่เปาจะมาเอา PR ไม่มีครับพี่อย่างอื่นมีครับ แวะมาได้ครับพี่ เห็นบอก meeting 100 กว่าคนนี่ไม่รู้ไม่แน่ว่า meeting อะไรรักหรือ meeting สตาร์ทาวน์นะคนดูเนาะเดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาเดี๋ยว เป่าเวียนอุ้ยมวยทะเลไว้ก่อนนะครับคนดูเดี๋ยวกระดูกไม่ค่อยดีนะ คนดูครับไว้ก่อนเนาะ ไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> พี่อาร์มึงก็อย่าหาครับอย่างนั้นพี่ไอ้เหี้ยเป่าเวียนอุ้ยกวยเอางี้คนดูครับเอางี้ไหนๆก็พันกว่าคนแล้วคนดูครับใครอยาก support พวกผม meeting รอบนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนครับมีอะไรกลับไปมีกิจกรรมให้คนดูดูมีคลิป TikTok ให้ลงผมสัญญาคนดูครับว่าหน้าเพจ Facebook หรือว่า TikTok ไลลัก หรือว่า จะเป็นทาง live stream จะมีกิจกรรมเล่นแน่นอนครับคนดูครับผมสัญญาครับคนดูถ้าคนดู donate มาให้พวกผมนะคนดูครับใครจะมี มีกำลังใจมีกำลังทรัพย์ที่จะ donate ดีไหมครับพี่อาร์ม donate ไปเยอะแล้วพี่นั่นแหละครับเอาไปถึงคนอื่นเนาะ มีโกโดดตึกไหมครับโอ้โห พี่เอ้ยพี่ผมตายทำไงครับมีอะไรดูหน่อยครับคนดูครับยังไงก็จะพยายามมาอันนี้ตลอดนะคนดูพยายามมา live stream ผ่านช่องน้องๆในแก๊งหรือว่าจะเป็นช่องพี่อุ้ยช่องผมหรือช่องโบ๊ทช่องใครหลายคนที่อันนี้นะคนดูนะพูดแบบนี้ที่ไรเหงาทุกทีไม่ ถ้าพูดว่ารอบนี้ตั้งใจแล้วว่าจะจัดกิจกรรมไป4 วัน 3 คืนนะต้องมีแล้วรอบนี้ไม่มีเหงา ใคร donate มาได้ครับคน donate มาได้นะขอแค่ไลค์ได้ครับผมขอไอห้องลิสกับเบอร์ได้ครับ donate เข้ามาแล้วคนละ10 บาท20 บาทนะคนดูครับขอบคุณ20 บาทครับขอบคุณ50 บาทครับผม ขอบคุณครับถูกต้องครับ ไป4 วันเมาไปแล้ว5 วันถูกต้องน้องใบโอน donate มาได้นะครับคนดูทุกคนนะครับคนละ10 บาท20 บาทนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆในแก๊งแล้วก็พวกผมมากๆเลยนะคนดูครับขอบคุณนะครับ ใช่ใช่ อาจจะมีไลฟ์แบบว่าเปิดหมวกร้องเพลงแบบชิลๆกินเบียร์กันตอนกลางคืนเงี้ยพี่ป้านร้องเพลงดีดกีตาร์แล้วก็เปิดไลฟ์ทิ้งไว้อะไรเงี้ยถือว่าได้สนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ยเห็นความสุขว่าเราแบบกอดคอกันต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยน้องคนดูต่อยกัน PR นัวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ PR เนาะ ขอบคุณ500 บาทนะครับผมขอบคุณนะครับจากใครไม่รู้ขอบคุณนะครับคุณดูขอบคุณนะครับสุพรรณโนหนึ่ง คนละ10 บาท20 บาท800 คนก็ 8,000 บาทแล้วคนดูครับขอบคุณนะครับผมเตรียมบอร์ดเกมแล้วเตรียมมาอยู่แล้วครับเตรียมบอร์ดเกมมาอยู่แล้วครับพี่โกมีแก้ผ้าไหมครับถ้าเงินถึงก็แก้ได้นะคนดูครับที่จริงอ่ะ ในหมายถึงว่าที่นู่นเนาะ เหลือเกงในอย่างเดียวผมก็ใส่ได้ครับคุณดูผมไม่ซีเรียสครับ ขอบคุณอีก500 บาทนะครับคุณครับ ค่าเกงในตัวเดียวได้อยู่น้องอย่าให้แก้ผ้าเลยเดี๋ยวช่องกูบินนี่เฮีย โกแก้หรอเท่าไหร่เอ้ยพี่อาร์มพี่ ไม่เอาหรอกไม่พูดกับพี่อาร์มหรอกไอ้เฮียโอนจริงทำไงกูซวยอีกไอ้เฮีย ซวยอีกไอ้เฮียเอ้ย ควาย เดี๋ยวกูตั้งมา2-3 หมื่นพวกปิดหลอดให้กูซวยอีกไอ้เฮียต้องไปแก้ผ้าในงานไหนไอ้เฮีย อย่าล้อเล่นกับระบบกูไม่ล้อเล่นหรอกไอ้เฮียกูไอ้ควายไว้ก่อนเลยพี่อาร์มครับโอ้ ไอ้เฮียตั้ง3หมอดตั้ง30,000มีคนมาปิดหลอดแล้วกูทำไงกูซวยดิเฮีย